อัดละนี่ไงอัดละไง
เอาเฮ้ยน้องดึงดิน้องโอ้
เอาอะไรยุ้ยมันปากดีมันปากดี เล่นก่อนแล้วคิดว่าเท่เหรอโอเค
แล้วคุยไอ้เหี้ย
เจอกันน้อง
มา เหี้ย เรื่องบอกข่าวสารเนี่ยมึงจะไปไหนล่ะไอ้หญิง
เอาก็บอกข่าวสารไปบอกประกาศเลยพี่ชายพี่ชายเกมเปิดแล้วพี่พี่ชายเกมเปิดแล้วพี่
เกมเปิดเชี่ยอะไรมันยาวอ่อนมึงจะหนีไปไหนจอดไว้จอดไว้เออสวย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 
โอ้ ยจะต่อยกันพี่อะไรเจอกัน โอ้
เอ้ยเอาใครเนี่ยถูกคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเออูถูกเลยนิ่มไอ้เหี้ยเอาไหวหรือเปล่าเนี่ยเย็นนะ
ก โด น แล้วกูตายไหม
เออ
แล้วไหวหรือเปล่าแล้วไหวหรือเปล่าจริง นี่ขอโดนขึ้นไง
โอ้ย
นี่ นิ่มเฮ้ยเบ้เบ้แต่กูจะไม่ได้ทำกันเถอะนะ
โอ้ โอเคสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูนะครับวันนี้เราก็อยู่ในแมตช์ที่มีชื่อว่า
โอ้
FictionBattlegrounds นะ
ยแล้วมึงเป็นที่อะไรล่ะ
ก็ในวันนี้คือวันที่ 10 เดือน 11 นะครับ
มึงเอากูเหรอไอเดอะแบ็ก
ก็คือเรา
ออกเกมแล้วนี่
คอมเมนต์นั้นได้นะก็แบบว่าแล้วไปคุยปัญญาอ่อนโง่เคาน์เตอร์ไม่เป็นดิโง่ไอ้เหี้ย
เอา กูยังเล่นไม่เป็นทำไมกูเพิ่งเล่นอ่ะทำไมอ่ะ ก็เลยข่าวสารโดนสตีกูดิ
โอ้ชิวเว้ยทำอะไรทำอะไร
เฮ้ย จริงไหมอาท่านี้เหรอท่าอะไรวะโอเคท่านี้มันต้องพุ่ง กูว่าแล้วมันกดกินหมี่อะน้อง มึงทำอะไรกูไอ้ มาดีดี ทนตีนกูอุ้ยตายแล้วโอ้ยเบ้เบ้
โอ อุ้ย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 โอ้
เฮ้ยมันก็ดุกอยู่
เออ
เกมมันก็ดี ดีถ้ามันมีมึงนี่แหละโดนส้นตีนกูดิ
ไอ้ปัญญาอ่อน
เฮ้ยตายแล้วเหรอโอ้โหตายถึงสองี้ตัวดูดิ
ไอ้เห ย
นี่กูเพิ่งเล่นนะเนี่ยยังโหดอ่ะน้องสวยมากพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหน้อง
โอ้ย
ไอ้ skill สี่นี่ถ้าไอ้หนูมันบอกไว้ถ้ามันปล่อยชิปก็คือมันจะสามารถ combo ต่อได้นะ
Yes, sir.
มาแล้ว
อะไรโอ
ค้รูกูคือกระบวนการห้าสีไอ้เหี้ย
เหี้ยละ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะรู้ตัวเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ย
อ๋อก็มันคือปีศาจร้ายไงน้องไอ้ปีศาจร้ายมาดิดีไอ้ปีศาจ
หยึง
ทำกับใครไว้ทำกับใครไว้เออ
ร้าย ทำกับใครไว้มึงต้องมารับผลกรรมไหมน้อง
โอ้
อ้าว
ยโง่โง่ไม่เป็นโง่โง่โง่โอ้ยมาละเจอกัน
โอ้
เฮ้ยจะไปไหนล่ะพี่มึงจะรันทุกแบบไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่มีกำแพงมึงหยุดก่อนน้องมึงจะเอาอีกรอบใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้มึงอยากได้นะเดี๋ยวกูเอาเลยมาดิ
โอ้แล้วแม่งวัดไม่ใช่หนึ่งสองไอ้เหี้ย
สองอะมาดิ มึงจะรันมึงก็รันรอบนี้กูไม่กลัวละไอ้เหี้ยมาดิ มึงชอบรันนักใช่ไหมมึงอยู่ไหนเอ้ยใครมึงฟาร์มใครให้มึงฟาร์ม ทาสุดเฮ้ยเอาโดนคาดาโอโดนเคาน์เตอร์เหรอ
โอ้
โอ้โห
เออโอ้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 
เรียบร้อยโดนยูมีเคาน์เตอร์ไปดิ
โอ้ กะโหลกลา
ตายในเคาน์เตอร์หรือเปล่าไอ้เหี้ยโง่ติดทำไมเนี่ยหรือเปล่า
เอา โอเคชิวโบทำไรนี่เขาเล่นกันอย่างนี้น้องเดี๋ยว เล่นก่อนเราต้องกลัวปะนี่ไงเล่นก่อนเราต้องกลัวไหมหืมหืมหืม หืม เฮ้ยต่อได้
เหี้ยเวอร์เวอร์เวอร์
อุ้ย อุ้ยอุ้
เวอ ร์เวอ
Skill แม่งให้ feel มันจัด มึงใครไอ้กบการห้าสีมึงนี่แค่ที่กูเท่านั้น กูจะปราบปีศาจร้ายยี่อยู่ในตัวมันฉะนั้นมึงอย่ายุ่ง เข้าใจไหม
เชี่ยเอ้ยปีศาจร้ายออกลง
โอ้เหี้ยนะ
โอ้
กูไม่เอาหรอกไอ้ตัวขาวอ่ะเอาไอ้ตัวเหลืองๆนี่แหละมึงจะไปไหนละอี
กระสุนของแต่ไปน้องมึงเคยทำอะไรวะเลยไปแล้วยี่ห้า
<chuckles>
ถ้ามันทำ
แล้วมึงคิดว่ามึงรันได้แค่ไหนวะฮะ
ฮะ
มึงคิดว่ามึงจะรันทันในหัวหมาป่านี่หรอคือ
ทันดีทันดีเราจะไม่ทันก็ตามไม่ทันก่อน
<chuckles>
ตามไม่ทันก่อนมึงตามไม่ทันก่อน
ไอ้เหี้ยลืมไอ้เหี้ยเลยนิดเดียว
อันนี้เอาดิแล้วเราก็ต้องสุดนุต่อนะครับพี่น้อง
ไม่ทันแล้วอ้าวมาแล้ว
สุดนุต่อนะครับพี่น้องโอเคชิวชิวชิวฮุบหลบ
เฮ้ย
อีเหี้ยมึงรันเร็วเกินพี่
อยู่แล้วครับ บอกลูกศิษย์สำนักนมชมพูไงน้องสำนักมึงเยอะนี่ลูกศิษย์มึงอะ
อืม
เวลาตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
อืม อะไรอ่ะ
ตายเลยเหรอพี่ชายผม
โอ้ยไกลลาตีมาแล้ว
โอ้
เอ
อ้าวเหรอ
อุ้ย
อ
เห
อะไรอะตายแล้วเหรอเนี่ยนี่ผม
ี้ย
นี่คือสวรรค์เหรอครับเนี่ย
อืม <laughs>
ฮึบ โอ้ย ช่วยด้วยพี่มันถึงเวลาของกูมึงละ ศึกซึ่งเจ้ายุทธภพ
อะไร
อืม
ถึงเวลาอะไรถึงเวลานิ่มหรือเปล่าให้นิ่ม
อะไรนะอะไรนะดูข้างหลังก่อนน้อง
โอ้ย
จริงพี่ทำไรฮึบฮึบ หุยหุยหุย โอเคขอบคุณมากน้องชายขอบคุณที่รักกูนะ
อี
ขอบคุณที่รักพี่นะน้องเฮ้ยโอ้โห
เออขอบคุณกู
เอือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแหมบอกรักทางอ้อมแบบนี้
น้อง กูนี่มึงคุณอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับอะไรนะวะแต่เฮียดอเฮ้ยใจแก่น้องชายพี่ใจแก่น้องชายพี่
เวลาหันตูดไปแล้วมึงอะ
เฮ้ยโอ้
เออดูดิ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 
ยโอ้
เออเฮ้ยตายแล้วเหรอไอ้นิ่มไอ้เหี้ย
ย เดี๋ยวมึงก็ตายไปแล้วแต่เอาอะไรกูยังไม่ตายกูกลับมาเกิดใหม่พร้อมกับต่างโลก แล้วกูกระโดดไอ้เหี้ย
เขากับมังกรหรือเปล่าเออโดนไปดีโดนไปดีเหี้ย
โอ้ตายวะยังไม่ตายสวยแล้วกูต้องกลัวมึงไปคิดว่ามีคนเดียวหรือ
นี่เว้ ย
กูมาละ มึงยังอาจมากโดนกูมาได้น้อง
โอ
อีเหี้ยแล้วมันกูไอ้สัส
้
เฮ้ย
เอ้ย
เออโชคดีโชคดี
เคาน์เตอร์ นี่ไงไอ้ภาพที่กูโดนยูมิโอเค one shot ตายน้อง บินไปเลยมึงอะ
เออ <chuckles>
อุ้ยไอ้เหี้ยเด็กไม่ดีอู้กับตาย หลบก่อนนะน้อง
ผมมาแล้วพี่
เชื่อมังกรมันเยอะจังวะแบบที่แล้วไอ้มังกรกินหมี่แบบนี้หมาป่าเหรอกูนั่นคือหมาป่าเดียวดาย
<laughs> <chuckles>
อ้าว
โอ
กูโดนเคาน์เตอร์ไอ้
้ โอ
เหี้้ยกูจะทำได้แค่
โอ้
skill เดียวเองโอ้
เฮ้ย
มันเยอะอะไรกันวะหรือมันรู้ว่ากูโอ้โหโอ้โห โอ้ย ชิวอยู่โบ
โอ
ฮึบ
ชิ
ชิวชิวชิวฮึบ ปะ จะหย่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
จะหย่อย ปะหย่อย เป็นไงล่ะพลังแห่งความหย่อยเป็นไงล่ะโอ้ยเป็นใครเนี่ย โอ้ มึงมาแล้วเหรอไอ้พวกอัศวินรัตติกาล
ของเนี่ยไม่ไหวแล้วไอ้สัส
เอ้ยอะไรจ้าตีเลยน้องเจนก่อนน้องชายพี่
อย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง
โอเคอีกแล้ว
แบบ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว พี่ชาย เจนพี่ยุ้ย
ทำไรที่ดิมมาดีดี
โอ้เฮียแล้ว
ไอเออ
ฮึบ ฮึบ เยี่ย มึงทำเฮียอะไร
อุ้ย โอ้ย
ใจกูโอ้โหแล้วมันก็กินมีอยู่
อีเหี้ยหมาป่า
เขา
โอ้เกือบ
ฮึบมันจะเคาน์เตอร์ปะโอเคมันเคาน์เตอร์ละ ฮึบโอ้โหแล้วมันคิดพร้อมกันกูโดน
เรียบร้อยมันกดก่อน
ไอ้ เหี้ยมันกดก่อนโอ้
นิ่มเลยเฮีย
ตายวะยัง ไอ้หนูบอกไว้ก็ครึ่งหลอดแล้วกูไม่ตาย
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดไม่ตายไม่ตาย
โอเคสวย หุ้ย เหี้ยแล้วเขาตายเหรอนี่ไง มันต่อยกูหรือมึงถีบกูใช่ไหม
อุ้ยเคาน์เตอร์เหรอเย็ด
กูสวนเลยแต่เราตายมึงละ กากาศถ้ามึง ส่วนนี่ มีของพี่มาฝากแล้วน้องชายพี่ มีของมาฝากแล้วน้องชายพี่
โอ้ยอีเห
อุ้ย
โอี้
นี่เว้ยนี่เว้ยไอ้โบอยู่ไหนวะอ้าวไม่ทันไหวเฮ้ย
ย ตัวบีไง